อืมแต่ทีนี้ประเด็นต่อมาที่ต้องคุยกันต่อก็คือ คือเนื่องจากเขาก็กลัวว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันมันมันบางทีอย่างที่บอกบางการจัดบางทีอย่างที่บอกบางการจัดเก็บภาษี
สวัสดีครับ
ฮะ
นะครับ
ค่ะ
เกิดสมมติของเดิมเราเสียภาษีอยู่เกิดสมมติของเดิมเราเสียภาษีอยู่ที่ร้อยบาทที่ร้อยบาท
อืม
มาปีนี้ มาปีนี้เราเสียเราเสียภาษี
อืม อืม
ค่ะ
นะครับก็คือจากเดิมร้อยมาปีนี้สองร้อยมันเกินมาร้อยหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับเกินมาร้อยหนึ่งเราจะเสียแค่ห้าใช้สองตัวแบบคำนวณมันจะใช้สองตัวมารวมกันด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นภาษีเราจะเสียน้อยลงไปเยอะ
เอาเอา
ค่ะ
นะครับ
ช้าๆอ่ะติ้งต่างว่าสมัยก่อนเราโดนภาษีเอ่อบำรุงท้องที่กับภาษีโรงเรือนเนี่ยร้อยบาท
ร้อยบาท
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วพอภายใต้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราต้องเสียเป็นสองร้อยบาท
ใช่ครับ
เอ่อเรา
เท่ากับเราเรา เราเสียภาษีแพงกว่าของเดิมหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอ่าก็คือ
อืม
อ่า
ภาษีใหม่ที่เราจะ หลังจากผ่อนปลนเนี่ยก็คือ เขาก็โอเคร้อยบาทแรกเรายังต้องเสียถูกไหมฮะ
อ๋อร้อยบาทแรกคือเขาถือว่า คืออย่างนี้เอาใหม่คือของเดิมเนี่ยถ้าเป็นภาษีโรงเรือนเดิมเนี่ยเราร้อยบาทใช่ไหมครับ
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถ้าคำนวณบนภาษีที่ดินเนี่ยเราต้องเสียสองร้อยบาททั้งก้อนเลย
อืม อืม
อืม
แต่ทีนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าภาระเนี่ยมันมันมันจะเยอะเกินไป
อืม
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้กันนะครับก็คือไอ้ส่วนที่เพิ่มอ๋อส่วนที่เพิ่มเนี่ยนะครับส่วนที่เพิ่มไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยต้องเสีย
อืม
เพิ่มจากของเดิมโทษทีใช่คุณก็พูดถูกของเดิมร้อยบาทต้องเสีย
อืม
นะครับบวกกับอีกห้าสิบบาท
อืม
อ่า ห้าสิบบาทก็คือส่วนที่เกินเนี่ยเสียแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ฮะ
อืม
ฮะ
อ่าทั้งหมดก็เป็นร้อยห้าสิบ
ฮะ
อืมค่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วก็เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาสิบเปอร์เซ็นต์ไปคูณก็คือเสียแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของร้อยห้าสิบ
อ๋อเออก็เยอะเอ้ยก็ได้ลดเยอะสิ
คือเสียแค่สิบห้าบาท
อืม
อืม ๆ ๆ
ไอ้นะครับ
ก็ได้ลดเยอะสิ
โอ้ลดเยอะมากลดเยอะมากคืออย่างผมเสียเนี่ยเสียแค่หลักสิบ
อืม
ประมาณไม่ถึงสามสิบบาทเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้เวลาเราเจออย่างนี้ปุ๊บเลยเนี่ยครับนั่นคือที่เขาลดให้ แต่นี้เวลาเขาลดให้ปุ๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูก่อนเลยนะว่า ไอ้ลดให้บนฐานที่ถูกต้องเปล่า
อืม
อืม ๆ
อ่าก็คืออย่างนี้ที่เราคุยกันเนี่ยตอนแรกว่าตัวจดหมายมันถูกต้องไหม
อืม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 
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ถูกต้องเรามีระยะเวลาเรามีสิทธิ์ทั้งหมดสามครั้งนะ
อืม
นะครับเมื่อเราสมมติในเดือนกุมภาพันธ์เราได้รับจดหมายมาเราบอกให้มันไม่ถูกต้อง ยื่นคำร้องเลยภายในสามสิบวัน
ค่ะ
นะนับจากวันที่ได้รับจดหมายเราก็มีอีกสามสิบวัน ยื่นครั้งที่สอง
ยื่นใหม่ เอกสารเดิมยื่นเข้าไป หรือว่ามีอะไรเพิ่มก็จัดเข้าไป
อ่าก็จัดเข้าไปเลยที่เขาเรียกว่ายื่นอุทธรณ์ครั้งที่สอง
อืม ครั้งที่ สาม
อืม
อ่า
ฟ้องซ้ำ
ฮะที่เมื่อกี้พูดไอ้สามปีแรกเนี่ยคุณคุณมีสาธิตก็จ่ายแค่ยี่สิบห้าบาท
อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะปีที่สอง
อ๋อมันแต่ปีปีที่สอง
เพิ่มเป็นอ่าอ่า
ต้องแต่ถ้าปี
ปีที่
ปีหน้าครับ
อืมอืม
ทีนี้ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราได้รับจดหมายมานะครับเรามีเรามีสิทธิ์ทั้งหมดมีโอกาสทั้งหมดสามครั้ง
อืม
ในการแย้งนะครับ แต่นี้ถ้าแย้งเสร็จถามว่าตอนระหว่างแย้งแย้งเนี่ยไม่จ่ายภาษีได้ไหมเราจ่ายไปก่อนโดนเงินเพิ่ม
ค่ะ
อืม
ทำไงดี
อืม
อ่ายังไม่ได้รับหนังสือมาเลยครับคนที่มีบ้านหลังเดียวแล้วเขาเป็น มีชื่อในโฉนดสิบล้านบาท
อืมฮึ
นะครับแล้วแต่ อันนี้เขาไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว
อืม
ทีเมื่อไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วจดหมายก็จะไม่มาเลย นะครับ
ค่ะ
หรืออย่างคนที่เป็นเจ้าของเกษตร ที่ราคาประเมินไม่เกินห้าสิบล้านบาทต่ออปท
อืม
เขาก็ไม่ต้องเสียภาษีจดหมายก็จะไม่มาเลย
อืมฮึ
อืม อือ ๆ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ย นะครับไม่ต้องกังวลนะสมมติว่าบางคนหลายๆคนที่ผมเจอแล้วเขากังวลเขาไม่ได้รับจดหมายมาเลยนะครับ
อืมอืม
ถ้าอยู่ในเกณฑ์พวกนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษีหรอกปลอดภัยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ถัดมาอีกใครบ้างที่จะไม่ได้รับจดหมายฉบับนี้ ก็คือคนที่ตกสำรวจ
อืม
คนที่ตกสำรวจเลยก็คือชื่อไม่ได้อยู่ที่อปท
ครับ
นะครับทีนี้ชื่อไม่ได้อยู่ที่อปทเลยเนี่ย คือเราก็เหมือนกับว่า ทางรัฐบาลก็ยังไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ควรทำยังไงบ้างผมก็แนะนำอยู่เฉยๆไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ
<chuckles> อืม
คืออย่างนี้ คืออยากจะบอกนิดนึงคือมันมีอยู่เพื่อนผมอยู่คนหนึ่งที่รู้จัก นะครับ เขาก็ไม่ได้รับจดหมาย เขาก็ไปติดต่ออปทแหละว่าเขาไม่ได้รับจดหมายเลย
อืม
อืม
ที่เราไม่ได้รับจดหมายเลยปุ๊บเนี่ยทางอปทก็ดูเสร็จปุ๊บอ้าวอ๋อตกสำรวจ
อืม
อา ตรวจเช็กเลย
ตกสำรวจเสร็จไม่ว่านะ ตกสำรวจเสร็จบอกว่าอ้าวที่เดิมมาราคาภาษีโรงเรียนไม่เคยเสียเลย
อืม
โดนเลยคันนี้
โดโดนย้อนหลังเหรอ
นะครับ โดนย้อนหลังหมดเลย
ด้วยความที่เป็นคนดีไงตระหนกไง
อื ม
อ่า
ว่าเพื่อนได้รับแต่เราไม่ได้รับ
แต่ทีนี้ อ่าทีนี้ตรงนี้คือไม่ได้อยู่ในฐานไงทีนี้ก็แล้วแต่นะครับลองไปดูแล้วกันทำให้กลุ่ม
อืม
อืม
นึงเลยก็คือจดหมายมา แต่ไม่มีคนรับหรือว่ามาผิดที่แล้วมันไปรษณีย์ตีกลับ
อ๋อ
อืมอืม
อันนี้ก็จดหมายมีสิทธิ์มาไม่ถึงเราทีนี้ประเด็นเลยก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าจดหมายมาไม่ถึงเราเนี่ยมันกรณีไหนบ้างนี่ยากละ
อืมค่ะ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ่าครับเชิญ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 ต่อฮะ
นะครับก็ต้อง เขาไม่มีอะไรครับอันนี้ก็คือต้องต้องแล้วแต่ดวงกันอันอันแล้วล่ะ
อืม แต่นี้ทีนี้ผมผมจะถามไอ้เรื่องประเภทเนี่ยนะมันก็จะมีคำถามที่วนๆที่คนชอบถามกัน
ครับ
คือหลายๆคนเขาก็จะไปลงทุนทำห้องบ้านเช่าอ่ะห้องเช่า ให้ให้ผู้มีรายได้น้อยก็ทำหลายๆห้องใช่ไหมฮะเอ่อไอ้
อืม
อือฮึ
อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเขาจะตีว่าเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อเสียภาษีน้อยได้ไหมหรือกรณีสมมติสร้างอพาร์ตเมนต์เลย
คือ
อุ๊ย
แล้วปล่อยเช่ารายเดือนเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์นี่ต้องไปจดทะเบียนอพาร์ตเมนต์น่ะ
อ๋อต้องจดทะเบียนอ่า
อืม
อ่านะครับถ้าจดทะเบียนอพาร์ตเมนต์คุณก็เป็นพานเป็นเป็นนั่นน่ะเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นธุรกิจอพาร์ตเมนต์ไปละ
มันก็ต้องมีภาษีธุรกิจนะ เป็นพาณิชย์
แล้วถ้าถ้าห้องเช่าล่ะอ่า
อ้อ
ถ้าห้องเช่าคือถ้าเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจจริงจังนะครับอย่างเช่นเราสมมติเราเรามีบ้านของเราอยู่
อ๋อ แล้ว
ฮะ
ซื้อคอนโดไว้อะไรอย่างเนี้ย
แบ่งพื้นที่
ฮะ
ถ้าหลังสองหลังแบบจริงๆกะไว้อยู่เองแต่แบบตอนนี้ไม่มีแบบลูกเรียนหนังสือจบแล้วอะไรอย่างเนี้ย
อืม
นะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังอื่น
อืม
อืม เนาะ ดู ดูปริมาณ ปริมาณไม่เยอะเกินก็ ก็โอเค
ถ้าสมมุติห้องเช่าซึ่งเขาทำชอบทำกันนะที่ตามตามพื้นที่ที่แบบชุมชนแออัดอะไรเงี้ยเขาก็ซอยหลังเล็กๆแล้วก็อาจจะทำอยู่บนเออใช่
อาๆเขาทำยังไงอะ? แต่เรียงกันเป็นตับเลยเนี่ยนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้า
แต่เรียงกันเป็นตับเป็น
อ่ะอย่างนั้น
เป็นถ้า
ห้องเลย
อย่างนั้นโดนเนาะ
เป็นตับเลยเนี่ย
อ โดนเลยนะ
อย่างนั้นเป็นพาณิชย์
อืม
อืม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 ถ้านิดนิดหน่อยหน่อยพอเป็นกระสาย
ครับ
<chuckles> เอาสัก
โอเค
สอง ห้อง ไม่เกิน
อืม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 
แต่ถ้าเป็นห้าห้องถึง
อือฮึครับ
สิบ ห้องขึ้นไป โอ้ อันนั้นไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะมันต้องจด
ครับ
มันก็ต้องเสียภาษีธุรกิจอะไรกันอีกเนาะ
อืมทีนี้มันก็จะมีเคล็ดวิชาสำหรับคนเค็มทั้งหลายเนี่ยบ้านหลังหนึ่งหลังสองเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะคือหลักก็คือบ้านหลังแรกควรจะเป็นบ้านที่มีมูลค่าสูงสุด
อา
เพราะมันได้เวฟห้าสิบล้าน
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม ๆ
ใช่ครับ
อืม
ๆ เลือกหลังใหญ่ ๆ แล้วก็ไปมีชื่อไว้ให้เป็นเจ้าของที่
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
มีชื่ออยู่ในโฉนด
สมมุติคุณอาจจะอยู่บ้านหลังแรกที่อยู่เนี่ยอาจจะอยู่ชานเมืองมูลค่าแค่สามสี่ล้านแต่มาซื้อเพนท์เฮาส์หรูไว้ใจกลางเมืองเออเพราะนั้นย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่เพนท์เฮาส์ซะ
แปดสิบล้าน อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเก็บราคาประเมินไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงห้าสิบล้านบาทแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นบ้านหลังที่แบบพวกนี้ต้องแพงมากนะถึงจะราคาหลังห้า
อืม อืมอืม อืม
อืม
อืมอืม
สิบล้าน
ค่ะ
แล้วก็ใช้สิทธิ์ห้าสิบล้านให้คุ้มให้มากที่สุด
ใช่อืม
อืม ๆ ๆ
นะครับเราก็ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ในบ้านหลังที่แพงที่สุด
อืม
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 ครับ
ค่ะ ๆ
เขาก็มีตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นบ้านมีราคาประเมินห้าล้านไว้อยู่อาศัยและมีชื่อในทะเบียนบ้านกรณีนี้ก็คือไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่ามูลค่าบ้านได้รับสิทธิ์ยกเว้นให้จำนวนไม่เกินห้าสิบล้าน
ค่ะ ห้าสิบล้านแรก
อันนี้กรณีมีบ้านสองหลังก็คือบ้านที่หลังที่อยู่ปัจจุบันราคาประเมินเจ็ดสิบห้าล้านไว้อยู่อาศัยและมีชื่อในทะเบียนบ้าน
ค่ะ
อ่าวิธีการคำนวณก็คือเขาก็เจ็ดสิบห้าลบห้าสิบ
อืมๆ
ใช่ไหมก็เหลือยี่สิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านก็จะไปคำนวณตามภาษีและอัตรามันก็แค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม
สาม อืม
ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ยี่สิบ
ยี่สิบ
ล้านละ
ห้าล้านส่วน
ห้าล้าน
สามล้านละสามร้อย
เกิน ก็เท่ากับ
อ่าใช่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย เอง
เจ็ดพันห้าต่อปี
อืม นะฮะ
ครับ
ตัวส่วนตัวอย่างที่สามอ่ามีบ้านราคาประเมินห้าล้านไว้อยู่อาศัยมีชื่อในทะเบียนบ้านและมีคอนโดสองล้านกรณีนี้เนี่ยไอ้บ้านหลังแรกก็ไม่เสียใช่ไหมเพราะมันสองคูณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะ ที่เขา
ปีนี้เนี่ยเป็น
อืม
ครับ
ปีนี้ก็ยังลดอยู่ แล้วจะลดไปอีก อีกนานไหมคะ?
อ๋อแล้วปีที่แล้วปีเดียว
อืม
อืม
ค่ะ แล้ว
นะครับแต่มาปีนี้เขาก็ลดให้ต่อครับ
ลดให้อีก
เอ่อมาตราสามใช่ไหมฮะ ก็คือตามพระราชกฤษฎีกาลดเนี่ยเขาก็ลดให้
ให้ลดจำนวน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้ตามมาตรา สี่สิบสอง อะไรเนี่ยนะฮะอืม
อืมก็คือสี่ประเภทที่เราพูดถึงนั่นแหละ ก็คือ
ใช่
เอ่อ ประกอบเกษตรกรรม ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใช้ประโยชน์เป็นที่อาศัย แล้วก็อื่น ๆ แล้วก็มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า
อืม
นะคะ
อืมเอ้ยอย่างนี้เราก็เสียเมื่อกี้ที่พูดไปก็ลดอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสียกระจิ๋ม
ก็ ก็ถึงถาม
ไม่เยอะ
อืม
ครับก็คือเสียไปเหอะนะครับเพียงแต่ว่าพวกนี้เราต้องไปเสียเองไงแถวนนท์
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเราก็
อืม ๆ ๆค่ะ
ใช่ครับใช่ก็คือตามที่อยู่ที่เราแจ้งว่าเราแจ้งไว้ตอนที่เราเป็นเจ้าของที่ดินนั่นแหละ
อืมอ๋อ
อืม
ต่อให้เรามี มีซื้อคอนโดอยู่หัวหิน อยู่เชียงใหม่ อ่า ซื้อไว้ สอง ที่ อยู่เขาใหญ่ อ่า สาม ที่ แต่จดหมายมันก็จะส่งมาหาเราที่ตัวเราอยู่
ใช่ครับ
อืม
อืม อยู่กรุงเทพ อย่างงี้
อืม
อ๋อ
เขาตามเราเจอไง
อืม ค่ะ
อืม
<laughs> ตามเจอดีแล้วถ้าตามไม่เจอนี่เครียดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกไงว่าบางทีเราตกหล่นตรงนี้จริงจริงเราไม่ได้ตกหล่นไง นะครับคือเราดันแจ้งที่อยู่ไปแล้วแบบเราไม่ได้อยู่ที่นั่นอ่ะ
อ๋อย้ายที่อยู่
อืม
เปลี่ยนแปลงที่อยู่ก็มี
อ่า เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเราเองเนี่ยเขาเจอเราแต่เราไม่ได้ไปเสียเพราะฉะนั้นเราก็จะโดนเบี้ยปรับโดนเงินเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
งั้นก็ดูนะ คนที่เคยเสียมาเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ไม่ได้จดหมาย อันนั้นทักท้วงได้ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเสียอะไรมาก่อนเลย อันนั้นก็ไม่ต้องตกใจแล้วใช่ไหมคะคุณสาธิต รับจดหมายมาปุ๊บทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
เช็กอะไรบ้างคะ
อ่าคือถ้าเอาง่ายๆนะครับถ้าได้จดหมายมาหนึ่งเช็คก่อนเลยข้อมูลถูกต้องไหม
อืม
คือถูกต้องไหมนี่ก็คือหนึ่งเราเป็นชื่อชื่อเรากับชื่อเจ้าของโฉนดอ่ะ
อืม
เอ้ชื่อเราชื่อโฉนดอ่ะถูกต้องไหม
อืม
นะครับอันที่สองขนาดพื้นที่ถูกต้องไหม
อืม
สามประเภทการใช้งานถูกต้องไหม
อืม
นะครับถ้าทุกอย่างถูกต้องหมดก็จบนะครับเราก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ต้องยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งเราต้องยื่นภายในสามสิบวัน
อืม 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 ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถูกต้องเราก็อยู่เฉยๆนะครับเดือนเมษายนก็จะส่งบิลเรียกเก็บมาเลย
อืม อืม
นะครับว่าเราต้องเสียภาษีเท่านี้ล่ะ อ่าคือมันไม่เหมือนกับของสรรพากรนะครับสรรพากรนี่คือเราเราเราประเมินภาษีว่าต้องเสียเท่าไหร่
ฮะ
แต่นี่จะเป็นทางอปทบอกเลยเราต้องเสียเท่าไหร่
อืม
อ๋อ เขาจะคำนวณมาให้แล้วเรียบร้อย
อ่า อ๋อคำนวณให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็แค่จ่ายตังค์แล้วก็จบกันไป
ค่ะ แล้วช่องทางการ
อืม
ครับ
ชำระเงินล่ะคะ ตอนนี้มันจ่ายกันที่ไหนได้บ้าง
เดี๋ยวนี้สะดวก เดี๋ยวนี้คือผมคืออย่างนี้ครับคือช่องทางการชำระเงินนี่มันขึ้นอยู่กับอปทเลย ว่าอป
อืม
อืม
ทแต่ละที่เนี่ยทันสมัยขนาดไหน
ครับ
อย่างเช่นอย่างของผมเนี่ยที่เมืองนนท์สมัยก่อนเลยเนี่ยปีที่ปีก่อนหน้านู้นน่ะ
อืม
ทางปีแรกที่ผมต้องเสียภาษีที่ดิน ต้องไป ต้องเอาเอาเขาเรียกอะไรเอาใบแจ้งต้องไป จ่ายเงินผ่านธนาณัติอ่ะ
ไปแสดงตนว่าง่ายๆอ๋ออืม
เออไม่ผมต้องจ่ายเงินผ่านธนาณัติอ่ะต้องไปธนาณัติอย่างเดียวด้วยนะ
ธนาณัติเลยนะ
โอ้โ
โบราณมากเลยนะ
อ่า
โอ้
อืม
อ่าแล้วส่งไปนะ
Vintage มากสายอนุรักษ์
ใช่แล้วเขาก็จะส่งตัวใบเสร็จกลับมาให้โอ้คือพูดง่ายๆสามสิบบาท แต่เดินทางไปจ่ายค่าธนาณัติแล้วมันไม่คุ้มเลย
อืม ครับ
เออใช่
นะครับ
แต่
ๆ
แต่มาปีนี้สะดวกเป็น คิว อาร์ code
เออแต่แต่ก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะไม่งั้นก็อาจจะเจอมิจฉาชีพเนาะเขาก็สมมุติเขารู้ไงว่าว่าเรามีที่ดงที่ดินที่ต้องเสียภาษีเขาก็มาหลอกให้เราจ่ายภาษีแล้วเอาคิว
คิว อาร์ Code หือ โอ้
อาร์ code ปลอมๆให้เราจ่ายเข้าไปอ่ะ
อ่า
ชี้ช่องนะนี่
อ่านั่นก็ต้องระวังกันนะครับ
เออก็ต้องดูให้ดีไงต้องดูให้ดีว่าเราจ่ายถูกนะ
นี่ชี้ช่องนะนี่ เออ
เออใช่ไหม มันนั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยได้คือเรานึกว่าเราจ่ายไปแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ไปจ่ายให้ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อืม เพราะนั้นก็ต้องตรวจสอบสักนิดหนึ่งก่อนอืม
ค่ะ ๆ เอาเป็นว่า คือพอคำนวณมูลค่าออกมาแล้ว ใครที่มีพื้นที่ไม่ ไม่ ไม่เยอะมากก็จ่ายไปเนาะ บำรุงประเทศเราไปนะคะ ถ้าคนที่จะปวดหัวก็เป็นมหาเศรษฐีนู่น ที่ที่ดินเขาเยอะ
อ๋อตอนนี้เขาก็ไปหาทางแก้กันแล้วเขาปลูกมะนาวกันเต็มไปหมดแล้วต้นกล้วยอะไรเนี่ยผมเห็นเต็มเลย
ๆนู่นน่ะ อา ก็แล้วแต่เขา
เนี่ยแถวสุขุมวิทเนี่ยเอกเอกมัยอะไรเนี่ยผมเห็นปลูกกล้วยกันตุ้มเลย
ค่ะ อืมค่ะ
อืมอืม
อืม
ๆอืม
ครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจนะ
ครับผม
ใครที่ได้รับจดหมายมาแล้ว ภาษีสิ่งปลูกสร้างนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณสาธิตมากค่ะ
คร
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณครับ อืม
ค่ะ คุณสาธิต
อย่างเราเนี่ยบ้านหลังเล็กๆไม่มีปัญหาหรอกไม่ถึงห้าสิบล้านก็ไม่เสียภาษีแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโอเคอาจจะมีหลายหลังเนี่ยอันนี้ก็ต้องคิดคิดนิดนึงแต่ก็เขาก็ลดลดอะไรให้อยู่ช่วงนี้ก็จ่ายจริงๆก็ไม่กี่ตังค์หรอกเพราะมันก็อัตราถ้าเป็นที่อยู่อาศัยมันก็แค่ศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะ
ๆ อืม อืม ศูนย์สามใช่ไหม
ศูนย์สามอืมแล้วก็ยังลดให้ตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะๆ ค่ะ
ใช่ไหมมันก็คิดจริงๆแล้วก็เหลือไม่กี่ตังค์แล้ว
เออ ก็จ่ายไปนะใครที่มีกำลังที่สามารถจ่ายได้ก็จ่ายไป
อืม
ไปก่อน
ครับ
นะ
อืมส่วนพวกพวกอาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องไปดูนิดนึงถ้าเขาตีให้เป็นอื่นๆเนี้ยแล้วแล้วเราอยู่อาศัยด้วยอย่างตึกแถวเงี้ยนะ
อืม
เราก็ต้องไปแจ้งเขาว่าเอ่อเนเท่าไหร่อ่ะห้าสิบตารางเมตรต่อพาณิชย์ร้อยห้าสิบเลยแล้วก็ซวยเราก็ต้องเอาพาณิชย์ห้าสิบ
ค่ะ เหมาไป ค่ะ
แล้วก็ข้างบน
อยู่อาศัย
ก็เป็นอยู่อาศัย
มันก็ ก็จะจ่ายจ่ายคนละเรตราคากันนะคะ
อืม อืมหรือพวกที่ทำอะไรล่ะโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ยอ่า
วันนี้ เออ
เราก็ต้องบอกว่าเราอยู่อาศัยกี่ชั้น
อา ๆๆออฟฟิศเป็นสำนักงาน
เราทำเป็นเอ่อเชิงพาณิชย์เป็นออฟฟิศกี่ชั้น
ค่ะ
อืมก็ต้องดูดีๆ
ค่ะ ๆ อืมๆ
อืมอืม
อาโอเค หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ